ายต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 าย
สวัสดีด้วย สวัสดีครับผม
เวทีร้อนเป็นไฟเอาไบรท์เนสมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
ยังค่ะ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญนะฮะ
เอาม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 า
อะไรนักหนา
พอแล้วพอแล้ว
ไม่มันไม่จริงโท
ไปไหมดีไหมดีไหม
เออ โอ้ยเหนื่อย
หน้ามากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน หน้าก็ดีใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เออ
เฮ้ย
เขาเอออไม่เอออเขาไม่เอออเขาไม่เอออลูก
อ้าวเหรอ
เสียงปรบมือให้กับศิลปินกลุ่ม AF หน่อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ
มีจะฝากผลงานอะไรไหมลูก น้องไบรท์อย่ามากันขี้หูตรงนี้
ผลงานมีไหมลูก
ไม่มีฮะ
เอ้ย
อ๋อ
เอ๋
ฝากเพลงแล้วกันก็ยังฟังกันได้เรื่อยๆนะครับผมวาระสุดท้ายฮะ
ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็ อ่า
อยู่ในบ้านทองแดงออกมาก็ยังทองแดง3
ก็ไปฟังกัน
ปีแล้ว อะ
คนใต้ไง
เออ
เราต้องไม่ทิ้งวัฒนธรรมของเรา
ครับ
วาระสุดท้ายครับผมฝากด้วยแล้วกันนะฮะ
เก่งเก่ง พี่เนท
อ้าวพี่เนทครับ
ค่ะ
รับไมค์
ของเนสนะคะก็มีเพลงนะคะไม่รักก็จบไม่คบก็จากนะคะแล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่ค่ะเรื่องสงครามเพลงนะคะทางช่อง3ค่ะเดี๋ยวฝากด้วยนะคะเดี๋ยวจะ on air ประมาณเมษาค่ะรับบทเป็นหญิงแซ่บค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะภูมิ
เอาข้ามมาเค
อยู่ดีแบบ คล้ายๆแซลมอนแซ่บนะฮะเมื่อสักครู่
ไม่ใช่
ครับผมสำหรับผมเองก็มีซิงเกิลใหม่นะครับล่าสุดชื่อเพลงว่ามีกันและกันนะครับปล่อยให้ฟังแล้วเดี๋ยว MV กำลังจะตามมานะครับผมแล้วก็ละครนะครับเรื่องรักแรกของฉันกับคดีพิลึกพิลั่นของเจ้าบ่าวนะครับ
ครับ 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 แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งมีอีกเรื่องหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ตามล่าอีหน้าหนอน
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เล่นติดบ้า
เดี๋ยวก่อน ฟังเอางานก่อน
อ๋อโอเค
on air ทาง True for You มีนาคมนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับสำหรับเชก็เพิ่งจบไปกับเรื่องตาม
ขอบคุณมากครับ
ยัง เพิ่งจบไปกับเรื่องตามรักคืนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราสามคนจะมีโปรเจกต์อะไรให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่ครับ
นี่เลย3คนนี้แบบ
ครับผม
พราวมากน่ารักมาก
โอ้
จัดลายประสานกันปวดหัวมาก นะครับ
คือเราก็ว่าเรียกครูก้องนะแล้วก็เดินเข้าไปหาครูก้องครูช่วยสอนหนูหน่อย
อืม ใช่
ฟรีนะแต่ว่าอย่าคิดตังค์พวกหนูเลย
เออ
นั่นคือเพลงแรกที่ไม่คิดตังค์
เออ
แล้วก็มีประมาณ12เพลงที่ก็จะไม่ให้ครูคิดตังค์เหมือนกัน
ใช่ไม่ฟรีนะครับ
ถามครูก่อน
ฟรีฟรีฟรีช่วยแหม10 ล้าน 10 ล้าน
ทุกคนเป็นพยานนะฮะ
ช่วยแหมช่วยสามหน่อตรงนี้ครับเวลามาทีไรก็เปลี่ยนผู้ชายตลอดไงก็จะแบบ
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนผู้ชายคือหมายถึงว่า
เป็นสไตล์การแต่งตัวเหรอครับ
ไม่ใช่ก็คือเหมือนอย่างหน้าก็หน้าใหม่ทุกปี
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคไม่เคยหน้าใหม่ถ้าหน้าใหม่ให้กรุณามองทางนี้จ้ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
เบบีวิสาอาจจะรับไว้เป็นพรีเซนเตอร์ได้เลยนะฮะ
อันนี้นะครับที่มาเนี่ยเพราะว่าครูกองบอกว่าสปอนเซอร์จะเป็นความงาม ก็เลย
ก็เลยมา
ทุกคนบอกไม่เอา
ใช่
อ๋อ
ค่าตัวแต่ถ้าบอกความงามปุ๊บนางก็
มา
ใช่มา
มา
ครับผมทุกวันนี้ปากพูดไม่ได้แล้วนะครับผมปลายจมูกปิดปากนะฮะ
แล้วทุกวันนี้เดินเข้าหาหมอเมื่อไหร่หมอ
บ้าหรือเปล่า ทำไมครับ
บอกฉีดไม่ได้แล้วลูกมันแน่นมากจริงๆ
ล่าสุดไปเข็มหักครับผม โอ้โห
ไม่รู้ ไม่รู้เหรอว่าตอนนี้เขาเป็นแฟชั่นลูกเทพ
อ๋อ ทำหน้าให้เหมือนรุ่นพี่
หน้าไม่ขยับ
นี่พวกแกถนัดการกัดกันเอง
เขาเรียก entertain ครับครู
แกถนัดใช่ไหมเรื่องกัดกันเองเดี๋ยวนี้เธอไม่ให้ไบเน็ตก็คุยกันมั่งเหรอ
เอ้ย ไม่ความจริงเขาไม่คุยกันบนเวทีครับเขาลงไปคุยกันข้างล่างสองคนครับผม
จ้า
บ้าจริง
บ้าจริง
ค่ะ
<laughs> คือ
ฟังเขาคุยกันสนุกดีค่ะใช่ค่ะ
ใช่ คือยืนอยู่บนนี้สามคนนี้ก็แบบเราก็ไม่มีตัวตนแล้วอ่ะ เขาพูดกันเยอะประจำอ่ะ
เปล่าให้เขาพูดไปแล้วก็ยืนสวยๆหล่อๆไว้เออ
อ๋อ
ไปเรียนกับพี่ฝนลูกไปเรียนพี่ฝน อย่ามายืนหนีบข้าวเหนียวแถวนี้ไปยืนกับพี่ฝน
พอยค่ะพอยค่ะ
อ๋อ ยืนหนีบข้าวเหนียวคืออะไร
ค่ะพอยค่ะ
อ้าวปรบมือให้กับศิลปินของ AF True Academy Fantasia
ขอบคุณครับ
แม่เดวิสามอบให้กับ2คนส่วน3คนนี้ไม่ต้อง ก็แน่นขนาดนี้แล้วจะทำอะไรอีกอะ
ครูได้หนูยังมีที่เติมอยู่
ยังมีที่เติมเหรอ
โอเค
มอบให้กับคุณ KAF 60,000 บาท คุณก้อง อันนี้น่าจะสัก100,000น้องภูมิลูกอันนี้สัก70,000 60,000 60,000 60,000น้องไบร์ทเขาไม่มีให้ทำฟันนะลูกที่เนี่ย ไม่มี จริงๆ มันอยากได้ไม่มี ของเนสนะคะอันนี้เขาคุณหมอจะทำเหนียงให้ เก็บเหนียงเธอจะทำเอานมอีกเหรอ ไบร์ทบอกชอบไม่มี อีไบร์ทอีไบร์ทขอบคุณครับลูกรับไปรับไปมีมะตูมอยู่นะคะอันนี้ก็คือต้มทานได้นะแก้เจ็บคอ อันนี้พูดจริงพูดจริงเนี่ยต้มได้เนี่ยลูกอ่ะมีกาวมีอะไรด้วยนิดหน่อยมันจะช่วยเชื่อมเส้นเสียงให้มันติดกันนะเสียงบนเสียงล่าง ฮะอะไรพี่ก้อง คำออกนอกหน้ามาก อยู่นี่เหรออ๋อครูมองไม่เห็นครูผ่านหน้าหนูไปเลยหน้าหนูแน่นเกิน เอาล่ะเด็กๆถ่ายรูป ถือ สติสตังค์ก็ไม่ค่อยมี โอ้ เกลียดอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะมะตูมหลุดเห็นไหม เอาไปต้มที่บ้าน ส่งมาลูกไม่ต้องกลัวค่ะเดี๋ยวเขาให้ลูก มันห่วงของเว้ยเด็กพวกนี้ โอ้มีอีกโอ้มีอีกอ๋อ อันนี้คือบริจาคอันนี้ส่วนตัวใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ให้มูลนิธินะครับขอบคุณอันนี้บ้าน BN 45,700 บาทขอบคุณครับ โอ้โห อ้าปากนิดนึง โอเค มีเดียวด้วยเอาเบียร์บ้านเดียวใครบ้านเดียวน้องเนสนะครับสำหรับบ้านเดียวน้องเนส 21,277 บาทเดี๋ยวผมเติมให้3 บาท <laughs> เขาเผื่อให้กูเติมใช่ไหมน้องเนส อ้าปากด้วย โอเคถมไป อันนี้บ้านไบร์ทวิชเวทเอื้ออำพลและแฟนคลับ 55,000 อ๋อ อะไรอ่ะน้อย น้อยไหม อ๋อทำบุญแล้วแต่ศรัทธาอ๋อ 5,555 บาท เก็บฟันบน เก็บฟันบนนิดนึงเวลายิ้ม ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณเด็กๆด้วย อะไรนะฮะ แกล้งลูกชายก็มันมีให้แกล้งนะ3 ปีมันไม่เคยทุบฟันมันลงเลย หมอไหนเนี่ยนี่ลงแล้วใช่ไหม เข้าข้าง ดูตาเหยงเหยงอยู่ในนี้ อ่ะ ลงสิ อะไร อีพวกนี้มันบอกครูให้ผมมาตั้งแต่6 โมง ผมได้ร้องตอนนี้ <laughs> ยืนนานมาก